น้ำตาลไม่ฟ้องคนโพสต์รูปวัยเด็กกล่าวหาสวยเพราะศัลยกรรม
ต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวนะครับเกริ่นไว้แล้วตั้งแต่เริ่มรายการเลยนั่นคือเรื่องราวของน้องน้ำตาลพิจักขณานั่นเองนะครับ
ค่ะ
โด่งดังขึ้นมานะจากละครเรื่องมัจจุราชสีน้ำผึ้งนะครับที่เล่นประกบกับพี่เคนธีรเดชไว้
ซึ่งบอกเลยว่าเดาว่าส่วนหนึ่งที่โด่งดังน่าจะเป็นเพราะชื่อตัวละครด้วย
ถูกต้อง
รจนาชไนย
รจนาชไหนชื่อเล่นชื่อเพื่อน
อืมอืม
นะครับล่าสุดเนี่ยก็หลายๆคนก็ประทับใจนะครับในใบหน้าที่สวยงามแล้วก็เรื่องของความน่ารักกุ๊กกิ๊กนั่นเองนะครับจนทำให้นางเอกหน้าใหม่คนนี้เนี่ยโด่งดังแต่ก็มีข่าวออกมาอีกว่านางเอกหน้าใหม่คนนี้หน้าใหม่จริงๆเพราะทุบหน้าเดิมแล้วก็โมใหม่จ้า
ค่ะ อืม โอ้ <laughs> คือเอาใหม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใหม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ อย่างนี้นี่เองนะคะ ล่าสุดค่ะ นอกจากข่าวอย่างนั้นแล้ว ยังมีคนมาขยี้อีกนะ คือให้ปวดใจอีกรอบนึงเพราะอะไร
ว่า
เพราะมีคลินิกศัลยกรรมค่ะ อยู่ๆก็เอาภาพน้ำตาลเนี่ยไปแอบอ้างใน Facebook ว่าเธอเหมือนมาทำที่ร้านเขาอีกอะ
อุ้ยตาย
นี่ไง พอโดนอย่างนี้ก็ไม่รู้ว่าน้ำตาลจะว่ายังไงบ้างนะคะ ได้ข่าวว่าตอนที่เราสัมภาษณ์เนี่ยเขามีการพิสูจน์ด้วยนะจ๊ะ
อ๋อเหรอ
บี้จมูกโชว์เลยว่าไม่ได้ศัลยกรรม
เอาล่ะ ไหนดูซิดูซิ
อยากรู้ไปชมกันเลยค่ะ ไป
ความจริงข่าวนี้พอจะทราบมามานานแล้วค่ะแต่ว่าเราก็ไม่สามารถไปเอาผิดอะไรกับเขาได้เพราะว่าดูเหมือนกับว่ามันเป็นเพจเป็นเพจที่เขาสร้างขึ้นมาแล้วเหมือนเอารูปเราไปแปะแล้วก็บอกว่าเราทำนั่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีทางผู้ใหญ่ค่ะผู้ใหญ่ก็ ไปปรึกษากันว่าจะทำยังไงดีแต่ว่าตรงนี้มันมันควบคุมไม่ได้แล้วมันเป็นในเรื่องของเทคโนโลยีด้วยอะไรแบบนี้ค่ะมันมันแพร่กระจายไปเร็ว
เรา เราซีเรียสกับตรงนี้ไหมคะน้ำตาลที่แบบเออเรารูปไปแอบอ้างเป็นขึ้นเพจ
ตอนแรกซีเรียสค่ะเพราะว่ารู้สึกว่ามันเหมือนกับว่าละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของเราแล้วมันเป็นรูปของเราแล้วมันไม่มันไม่ใช่แบบนั้นอะไรเงี้ยค่ะแล้วเรารู้สึกว่าเขาเอารูปภาพของเราเนี่ยไปหาผลประโยชน์อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ให้ทางผู้ใหญ่เขาเขาดูในเรื่องนี้อยู่แต่ว่าก็มีเห็นมีแจ้งในเรื่องของกฎหมายกันอยู่อะไรเงี้ยค่ะแต่ก็ก็คงยังไม่ได้ทำอะไร
อย่างพอรูปเราไปขึ้นแบบนี้หลายคนก็จะมองว่าเอ๊ะเราทำศัลยกรรมหรือเปล่าน้ำตาลยืนยันหน่อยได้ไหมคะ
ก็ ยืนยันเลยค่ะจับได้ค่ะบีได้ทาได้เลยค่ะไม่ได้ทำค่ะไม่ได้ทำ
โชว์เลยเออ
ไม่ได้ทำ
แล้วทางผู้ใหญ่เขามีแบบว่าจะเอาเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ก็ทางผู้ใหญ่ก็มีเอ่อมีถามถามมาอยู่บ้างเพราะว่าเขาเขาก็ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยค่ะแต่เราก็อธิบายตามที่เราเห็นแล้วก็บอกเขาไปแล้วว่าเราพอทราบข่าวเรื่องนี้มาอยู่แล้วแล้วแล้วเราไม่สามารถทำอะไรได้
โอเคนะคะโอเคนะ
ก็เสียเซลล์ค่ะเพราะว่าเราไม่ได้ทำเราเหมือนกับว่าเขาเอารูปภาพของเราเนี่ยไปไปหาผลประโยชน์อะไรเงี้ยค่ะ
อืมนะครับ
พี่อ๋องว่าไง
ไม่ได้ทำน้ำตาลบอกไว้แต่ถ้าให้เราวิเคราะห์กัน
อืม ค่ะ
เรื่องบี้จมูกผมก็บี้ได้
อ่ะไหนลอง
ผมเองเนี่ยนะครับก็ไม่ใช่คนทำจมูกอะไรถึงแม้ตอนเด็กจะบี้มากโตขึ้นมันก็มาเอง
อืม หรอ
อ่ะเดี๋ยวทำให้ดูละ
อ่ะ บี้
นี่ไง เห็นไหม
เธอบี้ได้เฟกมากอ่ะ
เนี่ยนี่ก็บี้บี้ให้ดูแล้วนี่ไง
นั้นลองทำจมูกหมู
ไม่ได้เดี๋ยวอ่ะหลายหลายคนบอกให้งัดขึ้น
งัดขึ้นจมูกหมูไง
อ่ะนี่ไงนี่ไง เห็นไหม
นั่นคือการใช้กล้ามเนื้อคอ
อ๋อเหรอ
นั่นคือการใช้กล้ามเนื้อคอกรุณาโฟกัสกล้ามเนื้อให้ถูกจุดด้วย
เอาเหรอ นี่ไงก็ทำบี้ให้ดูนี่ไงแล้วก็งัดขึ้นนี่ไง
ไอ้บี้เมื่อกี้คือการใช้กล้ามเนื้อข้อมือ เข้าใจไหม
<laughs> ดาวทำไมรู้ละเอียดอ่ะ
พี่อ๋องเปลี่ยนผิดจุด
อ๋อเหรอ
ดาวก็แอนตี้ศัลยกรรม ไกลตัวมาก
ใช่ <laughs> ใกล้หน้าไหม
ไกล
<laughs> เอาล่ะถ้าเกิดให้เราวิเคราะห์เราว่าจมูกไม่ได้ทำ
อ่ะ ใช่
เมื่อมันผอมลงคุณผู้ฟังคุณผู้ชมจริงๆนะคือเนื้อตรงเนี้ยมันจะถูกดึงไปแล้วดั้งมันจะขึ้นมาจริงๆแต่ทำหัตถกรรมเชื่อป่ะ
อืม เขาไม่ได้ทำศัลยกรรมหรอก งานสารอย่างเงี้ยเหรอ
เออคืองานสานไหมสานอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปหรือเปล่า
<laughs> เอออันนี้มันอาจจะมีบ้างนะ
ไม่อาแต่เราว่าแก้มเขาว่ามีสิทธินะมีสิทธิ์โบท็อกนะนิดนึง
ใช่อาจจะมีน้องโบนิดนึง
อาจจะมีน้องโบนิดน
ซึ่งมันมันถือว่าเป็นศัลยกรรมเหรอพี่หอง
ึง ไม่นะเพราะว่าศัลยกรรมใช้มีด อันนั้นคือผ่าตัดแต่อันนี้ไม่ได้ผ่าแค่เอาสารเข้าไปปรับเปลี่ยนรูปหน้า
อืม อ๋อ
เราโอเค
<laughs> ไม่นับว่าเป็นการศัลยกรรม
หัตถกรรมเขาเรียกปอยตีชดาบอกไว้ศัลยกรรมใช้มีดหัตถกรรมใช้มือจ้ะเอ
อืม เอออาจจะเป็นงานสารสารใหม่เข้าไปง่ายๆ
อนะครับ ถูกต้องแต่ by the way นะไม่ว่าเขาจะทำหรือไม่ทำ
อืม ค่ะ
สิ่งหนึ่งเนี่ยมันคือเรื่องของเขานะ สองถ้าเขาทำแล้วสวยเราก็เพลินตาดีนะ
<laughs> ใช่เราโอเคนะกับการที่มีนางเอกสวยๆ แล้วยิ่งเล่นประกบพี่เคนน่ะ
นั่นไง
เขาโดนโจมตีนะถ้าเขาไม่สวยอ่ะ
ถูก สามเขาจะฝีมือการแสดงดีไม่ดีไม่ได้อยู่ที่ดั้งแหนบหรือทำอะไรมา
อืม
อยู่ที่ตัวตนล้วนๆดังนั้นถ้าทำแล้วสวยทำเลยเรายินดีถูกต้อง
อ๋อ เราเชียร์เชียร์มากเราเห็นว่ามันเป็นเรื่องปกติ